สวัสดีครับครับครับ เราก็ยังอยู่ Titan Souls ต่อนะครับ part ที่สี่ล้านสามแสนแปดหมื่นมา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  ก็ อืม part ที่แล้วเราฆ่า ฆ่า Legendary ไปฆ่ารุ่นที่หนึ่ง แล้วก็ครบไปละสองอันนี้ แต่ผมสงสัยว่าไอ้ตรงนี้มันคืออะไร เหมือน puzzle เลย ตอนแรกนึกว่าห้องนี้เป็นแบบ แต่ดันไม่ใช่ ไม่ใช่บอส มันคืออะไร ขวา ซ้าย ลูกศรชี้ แต่บอส บอสที่เราฆ่า part ที่แล้วมันเหมือนบอสสุดท้ายเลยนะ มันอ่านชื่อออกอะ แล้วนี่ต้องไปไหนต่อเนี่ย งงจัง อ๋อ หนูงง เอ่อ ลองดูก่อนเผื่อมีทางลับ เรามา มีอะไรไหม ทางขึ้น อุ้ย เดี๋ยว ทางนี้มัน เหมือน อ๋อ ทางนี้เรามาแล้ว ไอ้ ห้องนั้นน่ะ มันต้องเป็น puzzle อะไรสักอย่างแน่เลย หรือว่าเราต้องฆ่าบอสตัวอื่นก่อน ก็เป็นได้ อืม ก็กิ้งลงบันไดเลยละกัน เดิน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  ไอ้ตัวนี้มันสัญลักษณ์เดียวกับที่เราห้องเมื่อกี้หรือเปล่า คล้ายๆเลย เดี๋ยวเข้าไปดูอีกรอบหนึ่ง อ๋อ อย่างวะ งง ทางนี้ข้างบนมันมีอีกไหมทางดูก่อน เหมือนจะไม่มีแล้ว อืม งั้นเราลองกลับไปทางขวาดูก่อน เหมือนจะเดินไปได้อีก นี่ไง วิ กิ่ง หืม นี่มัน อุ้ย จุดเซฟ ถ้างั้นก็แสดงว่าบอส นี่ไงห้องบอส มา ลุยบอสกันเลยดีกว่า อุ้ย สัญลักษณ์ <coughs> มา อุ้ย มืดด้วย โอ้โห อย่าบอกนะมันจะกลายร่างเป็นไอตัวนั่นอะ โห เฮ้ย อ๋อ อ่านไม่ออก ต้องยิงข้างหลังมันได้อยู่ได้อยู่ แล้วเราจะอ้อมหลังมันยังไงอะ จะอ้อมหลังมันยังไงเนี่ย อุ้ย นึกว่าหลบพ้น ว่าจะไม่ตายซะหน่อยโต ต้องดึงมะ ดึงลูกศรให้โดนข้างหลังมันมะ เพราะเหมือนมันไม่มี ไม่เปิดโอกาสให้เรายิงข้างหลังมันเลย ก็มีแต่ต้องดึงลูกศรแล้วก็ให้โดน แล้วเราก็ยิงไปกัน รอก่อน เฮ้ย อย่าใกล้หลบไม่พ้น อุ้ย โอ้โห ไม่โดน อ๊ะ เว้ยโดนซ้ำศพ คนที่ซ้ำศพอ่ะ มักไม่รอดนะ บอกไว้ก่อน เอ็งตาย เอ้ย นี่แหละ เฮ้ย ไม่ได้เหรอ แล้วยังไงวะ ยิงไงวะ มันโหเนี่ยมันหันตามอ่ะ จะยิงยังไงอ่ะ เดี๋ยวคิดก่อน หรือว่าเมื่อกี้เราดึงไม่โดน ลองไหม ชึบ เอ้า โดนแล้วเนี่ย ไม่ได้ ไม่ได้ ยังไงวะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวคิดก่อน เอ่อ ดึงไม่ได้ โอ้ยเฮ้ย เกือบ เอ๊ย ยังไงวะเนี่ย วิ่งอ้อมแข้งหลังเหรอ ไม่ได้ ไม่ได้ วิ่งอ้อมข้างหลังไม่ได้ เนี่ยดึงโดนแล้วเมื่อกี้ไม่ได้ หรือ หรือว่าต้องยิงสวนลูกกระสุนมัน ลอง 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 ตอนแรกนึกว่าไอ้ตัวใหญ่นี่มันจะออกมาด้วย อืม ไม่ได้เนี่ยยิงสวนลูกกระสุนมันไม่มีอะไร ยิงชิ่งเหรอ ชิ่งได้ลูกธนู โอ้ ไม่พ้นอีก ยังไงวะ คิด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 สิคิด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 คิดคิดคิด อืม คิดสิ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 คิดคิดสิคิด นี่อะคิดสิคิดสิคิด คิดเด็ดลิคิดคิดเนี่ยสู่คิดเด็ด แม่ง เดี๋ยวเราไปดูบอสอื่นก่อน คลิปยาวไปยังเนี่ยฮะ อึ๊บ นี่แน่ อุ้ย เอ้า เอ้า เรามองลูกธนูเป็นตัวเราตายแล้ว แบะแบะเลย นี่ยังไงเนาะ หรือว่าต้องดึงลูกธนูแรงๆถึงจะได้ โดนหรือเปล่าก็ไม่รู้ เอ้า กำลังมองลูกธนู อืม สิ่งที่ยังไม่ได้ลองทำคือแบบเนี้ย ดึงลูกธนูเนี่ยกลับมาเนี่ย ฟืบแรงๆ เฮ้ย อย่าตามดิ ติด จะทำยังไง อุ้ย ไม่โดน เนี่ยโดนแล้ว แต่มันไม่แรงเหรอ โอ๊ย อืม งงจัง งงจังเลยบอสตัวนี้ อืม โอ้ย โอ้โห ก็หลบไม่ได้ใกล้เกิน เดี๋ยวลองอีกสักสองสามตาแล้วไปดูบอสตัวอื่นนะ บอสตัวนี้ยังไม่รู้วิธีปราบมัน ยังงงอยู่ อืม เรากิ้งใส่มันได้ไหม ตายเด้อไม่ตาย เอ้ย อืม ยังไงเนาะ เฮ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนจะเดินทะลุได้ ไปชุบ เฮ้ย โหย ไม่ได้ งงว่ะว่าตัวนี้ เอาไว้ก่อนแล้วกัน คลิปน่าจะยาว เอา เดี๋ยวตัดเอา ไปดูบอสตัวอื่นกัน เฮ้ย ทางลัด อ๋อ บอสใช่ไหมเนี่ย ต้องบอสแหละ ฮะ อะไรล่ะเนี่ย อันนี้แมปปะเนี่ย ใช่ น่าจะแมปแหละ ไอ้ตรงกลางข้างบนนั่นประตูใหญ่ลูกตา กลมๆนี่จุดซิสู้บอสเหรอ โอ้ แต่ดูไม่ออกหรอก เดี๋ยว อันนี้มันทางเดินเปลี่ยนแมปปะเนี่ย มาโผล่ที่ไหนเนี่ย เดี๋ยวกลับก่อนไปดูบอสอีกตัวก่อน อืม นี่มันปีนใช่ไหมเนี่ย โอเค บอสอีกตัวหนึ่ง ก็ต้องข้างล่างแล้วล่ะ เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยว นี่มันทางเก่าหรือเปล่า ทางเก่านี่หว่า โอ้ย งง สับสน มา มาลองนะนี่เดี๋ยวจะได้จบ จบคลิป <laughs> คลิปเริ่มยาวแล้ว โอ้ย โห เราพยายามจะเดินอ้อมมันอะจุดบอสสองตัวแล้วทำไมมีประตูบอสแค่ตัวเดียว งง หรือว่าไอตัวนี้ตัวที่หนึ่งเสร็จแล้ว พอปรับตัวนี้เสร็จ สู้ตัวนี้ต่อวะ สู้ไงวะเนี่ยตัวนี้ โอ้ย กดผิด <laughs> จะกิ้งไปดูด โดนเลย ตายเลย เฮ้ย เฮ้ย ต้องเอาแบบเมื่อกี้ เดินเข้าไปใกล้ๆแล้วก็ชาร์จยืนชาร์จให้มันเดินผ่านเราแล้วเราก็ยิงน่าจะได้นะ ลองลองลอง แต่เอ้ยถ้าใกล้ไปจะโดนยิงไง เฮ้ยโอ้ยโหนึกว่าได้แล้วเมื่อกี้ ไม่ไม่ไม่ เฮ้ยโอ้โหไม่โดนได้ไงวะน่ะ ระยะขนาดนั้น เฮ้ยไม่โดน ได้อย่างไร แต่เราได้รู้อย่างหนึ่งแล้วว่าเราไม่โดนมันเหยียบตาย ต้องหลบกระสุนเท่านั้นโอเค สามารถให้มันทะลุเราได้ แต่เน้นโดนเหยียบเอาวะ อืมเกือบเกือบเกือบ ได้ละน่าน่าจะวิธีนั้นแหละ น่าจะต้องให้มันทะลุแหละแล้วเราก็เล็ง เดี๋ยวใกล้ไปก็หลบยากนะ กระสุนกระจายด้วย อุ้ยไม่โดนเฮ้ย ไร้หนทางหนี เอาไหมเราไม่ยอมแพ้ครับ ฉันไม่ยอมหรอกนะอืม เอ้ยอุ้ยเกือบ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  เฮ้ยอ๋อไม่ได้ไม่ทัน ยากจริงตัวนี้ ตัวนี้ยากจริง ยากตรงเราไม่รู้เนี่ยว่าต้องจังหวะไหนยังไม่รู้เลยว่าที่พูดเมื่อกี้ใช่ใช่จริงหรือเปล่า เฮ้ยโห ไม่ได้เหรอ เนี่ยไม่ได้ โอ้ย โห ยังไงวะเนี่ย No idea มึนงงไปหมด มึนงงและสับสน อืม เรายังไม่ได้ลองกิ้งสวนมันเลยเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยชุบ นี่ไม่ได้เนี่ย โอ๊ย โอ๊ย ไม่ได้ ไม่ได้ โอ้โห ยังไงวะ งงอ่ะ มันไม่มีหินบอกเลย มันบอกแค่ว่าจุดอ่อนบอสอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ต้องหาจังหวะเอาเอง แต่ตัวนี้มันไม่ มันไม่หันหลังให้เราเลยอะ ลูกธนูเนี่ย ยิงลูกธนูนี้แล้วก็ดึงกลับมาก็ไม่ได้ หรือว่าเราทำผิด อ้าว คือ ไอ้ที่สู้มาตายรัวๆ ตั้งใจมากอะ ตั้งใจสู้อะ ไม่ได้อะ แต่ที่เมื่อกี้คือแบบจะสาธิตให้ดูว่าเออ ทำแบบนี้แล้วนะ มันไม่ได้นะ แล้วมันก็ได้ให้อ่ะ กวนตีนอ่ะ <laughs> ฮะ อะไรวะเนี่ย บทจะได้ก็ได้เนาะ คนเรา แล้วแบบไม่ได้ตั้งใจยิงไปกันแล้วก็จะบอกว่าเออดึงกลับมาไม่ได้ <laughs> โอ้ย โอเค ไป ผมก็จะจะได้จบ part ละ ขอบคุณที่รับชมนะ แล้วก็ดูผมตายซ้ำตายซ้อนเนาะ ก็เจอกัน part หน้าครับ ดูว่าจะได้เจอตัวอะไรอีก ก็บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย